รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หืม
ถึงแล้ว
พี่หวานแพรวา
ค่ะ
พาพี่มาที่ไหนเนี่ย
อืม
เขาเรียกว่านูร่านวดแผนไทยแอนด์สปาค่ะ
ที่พามาปั๊มซัดโก้เนี่ยถนนราชพฤกษ์นี่มานูร่านวดแผนไทยเหรอ
ใช่
ใช่
เป็นนูร่านวดแผนไทยแอนด์สปา ที่นี่นะคะเป็นของสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยด้วย
คือเป็นศูนย์พัฒนาการแพทย์
ใช่
แผนไทยนะคะ
ใช่
อุ้ยตายแล้ว โอ้โอ้โอ
โอ้ป้วดเมื่อยพี่
แหม่เมื่อยขึ้นมาทันทีเชียว ท่านผู้ชม
อยาก อยากนวด อยากนวด
ก็
ดูดิเมื่อยเลยอะ
โอ้ยโอ้ย
เมื่อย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 
เมื่อยเมื่อย ก็เห็นพี่เจมส์บ่นว่าเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว
เออ
วันนี้ไหนมาที่นี่พี่เจมส์อยากทำอะไร
อยากจะนวดแผนไทย แต่มีข้อแม้
เออ ทำไม
ขอหมอนวดหน้าตาดีๆ
โอ้โหใช่ไหม
สวยๆหุ่นดีๆ แบบจับเส้นกึกกึกกึกเลยนะ
หนูจะบอกว่าหนูมาที่นี่กับพี่หวานบ่อยมาก
เหรอ
ใช
มาขัด่ผิวสปาผิว ไม่ว่าจะนวดหน้าสครับผิวที่นี่มีหมดเลยค่ะพี่เจมส์แต่ว่า
เออ เออ
นี่
พี่เจมส์อยากนวดแผนไทยเอาสวยๆเลยนะ
นวดแผนไทยเอาสวยๆหน้าตาดีๆเลย
แล้วรู้ไหม
เดี๋ยวให้ พี่เจ้าของร้านจัดเต็มพี่อะไรนะคะ
ใช่ คุณรัฐ คุณรัฐนี่โอ้โหนวดแผนไทยแล้วก็นวดแบบรักษาได้ด้วย
ใช่
ไปเลยไปเร็วๆไป
อืมไป
ไปเลยเหรอ
จัดเต็ม
อยู่ไม่ได้แล้วไป
ท่านผู้ชมพี่เจมส์ไปแล้ว
เขาไปนวดแผนไทย ใช่ เขาไปนวดแผนไทย เราไปนวดสปาผิวดีกว่า
โอ้
ไปเลย
ไปไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่คุณรัฐนะคะเป็นเจ้าของนวดแผนไทยนูรา
ค่ะ อืม ที่นี่เลยใช่ไหม
ใช
เขาเรี่ ยกว่าปั๊มซัดโก้ สาขาราชพฤกษ์นั่นเอง
ราชพฤกษ์ นี่นี่นี่มากันฉันยังไม่ได้เปิดรายการของดิฉันเลยค่ะ
อะไร อ้าวเหรอ
โอ้โหตื่นเต้นที่จะมากันที่นี่
ที่จริงไม่ต้องเปิดรายการเพราะเปิดประตูเข้ามาแล้วถึงขนาดนี้ไม่ต้องเปิดแล้วรายการรายการ
ฮะ เปิดประตูเข้าแล้ว สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่รายการไฮโซบ้านทุ่งวาไรตี้ของวันวันจารุดานะคะ ดิฉันมากับพี่เจมส์เชิญยิ้มนะคะแล้วก็แพรวาพัชรี
ค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>
ชื่ออะไรคุณคุณรัฐ
คุณรัฐนะคะ คุณรัฐก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือเป็นเจ้าของนวดนวดแผนไทยนะคะ
เป็นเจ้าของ ค่ะ
ของที่นี่แล้วก็มีสปาด้วยเนาะมีการสอนมีอะไรด้วยเยอะแยะมากมายเลยคุณรัฐค่ะ
ค่ะ
ที่ที่นี่เป็นเป็นศูนย์เรียนรู้เป็นศูนย์ฝึก
ค่ะ
เพื่อ
อ
ค่ะ
ให้เรียนืรู้ในการในท่วงท่าต่างๆของอการนวดแผนไทย
ม อ
ซึ่งซึ่
อ๋อ
ืม
ง ทุกคน มีชีวิตปกติประจำวันทุกวันนี้เปลี่ยนไปจากเดิมค่อนข้างมากคือทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนมากจะอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์
อ๋อ
เรียนอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม
ส่วนมากจะเป็นออฟฟิศซินโดรมนี่จะมาเป็นอันดับฮิต
อื ม
โอ้โอ้
มากว่าปวดหัวปวด
ค่ะ
ค่ะ
บ่าปวดคอ
อืม
คือหญิงอะเหลียวก็ไม่
อ๋อ
ฮะ
ได้ขับรถก็ไม่มองซ้ายไม่มองขวาอย่างเงี้ย
อืม
คือแบบคอฉันตั้งอย่างนี้ใช่ไหม
ต้อง
เอาอย่างนี้แล้วกันคุณรัฐขาตอนนี้นะคะ ดิฉันก็จะให้พี่เจมส์
เออ
นี่เลย
ทดลองเลย
แล้วก็แต่มีข้อแม้เอาหมอที่แบบฝีมือดีๆหุ่นดีๆ โดยเฉพาะ เน้นขอหน้าตาดีๆ ได้ไหมครับ
อ๋อ
เลือกเยอะเนาะ
ได้ค่ะที่นี่มีมีมีดาวเด่นอยู่คนหนึ่ง
ได้
มีดาวเด่นด้วย
ฮะ ดาวเด่น
แต่ว่าเป็นนักเรียนตัวท็อปของศูนย์ฝึกที่นี่เลย
อืม
อืม
ต้องจอง
โอ้จองคิวยากมาก
ต้องบอก
เป็นเดือนเดือนๆโอ้
โอ้ข้ามปีเลยค่ะ
โอ้ยแสดงว่าเป็นเป็นดาวเด่นของที่นี่
ตายละ
ใช่ใช่
เลย
ไม่เขาเรียกว่าตัวตึงของร้านนวดแผนืไทยนูรา
อ ม
เดี๋ยวจัดไว้ให้
เลยอ๋อ
จะบอกเหมือนบางที่หมอนวดมือหนึ่ง มีแขนขวาข้างเดียวแขนซ้ายไม่มีเนี่ยไม่เอานะ
อันนี้ครบหมดทุกอย่าง
พี่เขาต้องเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อฮะ
ตัวตึงของนวดแผนไทยนูราเลยนะ
ตัวตึง
อืม
ครับ
ใจร้อนจะไปทำอะไรกัน
กูจะสปาก่อนแล้วค่อยนวดแผนไทย
เจมส์ ขอนวดแผนไทยก่อนแล้วกัน
ได้เลย
จัดเต็ม
จัดเต็ม
ใช่ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
สวยๆ หุ่นดีๆฝีมือดีๆเอ้ย
ตัวตึง
จัดให้เลยค่ะ
เชิญค่ะพี่เจมส์ค่ะ
ได้พี่
โอ
เชิญเลยพี่
เชิญ
้ย
โชคดีนะพี่นะ ไหนๆเราก็ส่งพี่เจมส์เข้าแผนไทยไปแล้ว
ไปทดลองแล้ว
ไปทดลองและป่านนี้คงฟิน บอก
เดี๋ยวเราก็จะไปทำผิวก่อนเนาะ
ตัวตึงตัวตึง ไปสปาเลยดีกว่า
ที่นี่นะแพรวาพัชรีฉันจะบอกเลยว่า
ทำไมเจ๊
ไม่ว่าสปาไม่ว่านวดแผนไทยดีจริงๆอย่างที่เรามากันนะเราแอบมาแล้วพี่เจมส์ยัง
หืม
ฉันก็เลยปล่อยไปทดลอง
ใช่ไหม
แต่พวกเราไปสวยก่อนดีกว่า
ไปดีกว่า
โอ้โห โอ้โห มีทั้งหลายเตียง เราจะนวดเตียงไหนดีนะอ่าฮ่าเอาเตียงนี้ดีกว่า เอ้ย นวดผ่อนคลายหมอนวดสวยๆ หน้าตาดีๆ เออตัวอะไรเนี่ย ตัวตัวอะไรเนี่ย
ก็หมอนวดสิคะอืมที่เนี่ยเขาไม่เน้นหน้าตา
หน้าตาดีๆไม่มีเหรอ
ไม่สวยแต่ไม่ว่างนะคะ เอ๊ะอะไร
เฮ้ย ชอน
อุ๊ย
ชอนกูจำมึงได้
จำ จำได้เหรอ
จำได้สิ
อืม
มึงมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
อ้าวก็มาเป็นหมอนวดสิคะก็ที่เนี่ย เป็นศูนย์ฝึกเพื่อการเรียนรู้นวดแผนไทย โอ้ฉันมาเรียนไง คือแบบว่าตลกเนี่ย บางครั้งก็ไม่มีงาน ไปเล่นลิเกบางทีก็ไม่มีงาน ก็เลยแบบไม่เลือกงานไม่ยากจน เพื่อเราไม่ไหวอะเล่นตลกไม่ไหว แต่เรามีอาชีพการนวดนี่ก็ดีเหมือนกันนะ แต่ถ้าเรียนที่นี่อะพูดได้เลยถ้าจบครบสูตรแล้ว พูดได้เลยว่าเราจะได้ใบประกาศของกระทรวงสาธารณสุขด้วย แค่คุณมีใบนี้ใบเดียวอะนะคะบอกได้เลยตรงนี้ว่า นี่เลยโครงการแพทย์แผนไทยเลยค่ะ อุ๊ยอาจไม่แน่นะได้ทัวร์อินเตอร์ด้วยนะ
ไปนวดเมืองนอกด้วย
อืม
อืม
มีใบนี้ใบเดียวอะ
นี่ไงแล้วงานเงินไม่รับเนี่ย โทรหาเท่าไหร่ก็ไม่ติด
ไม่ได้ไม่รับ ไม่มีงานก็เลยมาเรียนนวดแผนไทยนี่แหละ มันจะได้เป็นอาชีพเวลาแก่ตัวแล้วจะนวดได้
แล้วนี่มาทำอะไรเนี่ย
ก็จะมานวดไง
มานวด
โอ้
แสดงว่าเรียนจบคอร์สแล้วใช่ไหม
อืมเรียนได้วันเดียวเอง
ฮะ
วันเนี้ย
วันเดียวจะมานวดนี่นะ
โอ้ยคนที่นวดเป็นน่ะ ที่เขามาเรียนแล้วอ่ะเขาจบแล้วเขาก็นวดคนนู้นคนนี้กันลืมเลย เหลือฉันว่างคนเดียว
จะไหวหรือชอน
ไหวสิเออนะ
จริงเหรอ
ดูถึงไม่ได้เรียนแต่ดูการปฏิบัติการนวดนาลอง
เออจอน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 เออเออเออ
ไม่ร้องสิคะ
โอ้โหเต็มเต็มเลยชอนเลย
เต็มเต็มๆโดนเส้นใช่ไหมคะ
เออ ไปมือเหยียบหน้าอกคุณเต็มเต็มเลยชอน
ถ้าจะเรียนนะคะ ต้องตั้งใจตั้งสติและตั้งใจเรียนด้วยนะคะ งานเนี้ย พูดได้เลยว่า ทั้งชีวิต หากินได้เลยค่ะ
สบายมากเลยอ่ะโอ้ยแต่แบบเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวแบบสบายมากเลยเจแล้วก็แบบว่ารู้สึกผิวพรรณเนี่ยดีมากแล้วเจเป็นยังไงบ้าง
โอ้ ฉันก็ดีแพรวา
ใช่ไหม
นี่นะคอฉันตึงนะ
อือหือ
บาไหลเห็นไหมโอ้โหงั้นล่ะ ตอนนี้พอจะนวดแล้ว ตาฉันสดใส คอฉันแบบไม่ตึงแล้วไม่อะไรเลยโอ
อ๋อที่ค้อตึงแสดงว่าใช้คอบ่อยมาที่นี่ก็เลยนวดคอแบบเบาไม่กงไม่เกณฑ์ไม่ขึ้นเนาะ
อืมอืม อืม ใช้คอบ่อยค่ะ <laughs> นี่ ผิวเผลดีเนาะเราเนี่ย
ใช่ใช่ก็นวดมาเมื่อกี้อะแบบเฮ้ยสบายแล้วใสมากเลยนอนหลับไปพักหนึ่งเลยอะ
โอ้ เห็นไหมฉันบอกกับเธอแล้วว่า
สบายเนื้อสบายตัว
มาทำที่นูรา โอ้ยนวดแผนไทยเขาอย่างดี
เลิศ
สปาเขาก็เลิศดูผิวฉันสิ เธอคิดดู
งาม
สู้ฉันได้ไหมเนี่ยเธอเอ้
ยอมแพ้ไม่ได้ค่ะ
ย เอ้ยอืม
เนี่ยแต่ว่าเราสองคนน่ะ
ทำไม
พี่เจมส์อะ
พี่เจมส์
ลืมไปเลยเนี่ยสงสัยแบบจะนวดเพลินและนวดดีแน่
ฉันว่านะ เพราะว่าพี่เจมส์เชิญยิ้มเขาเป็นดาวตลกใช่ไหมเขาคงใช้ร่างกายเยอะ ไปดูซิว่าพี่เจมส์เขาอยู่ที่ไหนเนาะเออ
ๆป่านนี้คง
ไปดูหน่อย
นวดสบายไปดูกันไปดูกันพี่เจมส์อะโอ้มาแล้วพอด
เอ้ยี
พี่เจมส์เป็นยังไงบ้าง
จ๋า โอ้โหโอ้ย
อย่าลืมมาใช้บริการอีกนะคะ
ดีสบายหายไปปิดทิ้ง
โอ้โห ไม่น่าแหละยิ้มมาหน้าบานเลยพี
วันห่ลังไม่ใช้บริการนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อืมเหรอ